ถนนแต่ละสายมีจุดหมายที่ต่างกันนะคะ หลายคนนะคะถามยายเอ๋มาว่าปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เจอปัญหาพวกหนอนหรือแมลงมากัดกินใบหรือเปล่านะคะ ตอบเลยค่ะมีแน่นอนนะคะ ส่วนมากนะคะ พวกผีเสื้อหรือแมลงนะคะ พวกนี้จะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะ จะเข้ามาวางไข่ แล้วพอครบอายุของเขาเขาก็จะกลายเป็นหนอน ก็ไม่รู้ว่ากลายเป็นหนอนตอนไหน รู้แต่ว่าพวกผีเสื้อกับพวกแมลงเนี่ยจะมาในตอนกลางคืนนะคะ เยก็ทำการ ป้องกันนะคะ โดยการกางมุ้งนะคะกางมุ้งให้น้อง คือตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เยก็จะมากางมุ้งนะคะ กางมุ้งให้กับผักไฮโดรโปนิกของเยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ผีเสื้อกลางคืนหรือแมลงมาไข่นะคะ ก็ ตอนเช้าก็จะมาเปิดค่ะเพื่อนๆกลางคืนก็จะปิดก็จะทำอยู่อย่างนี้นะคะ